กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับพี่นะหลากหลายรายการนะครับพี่ชื่นชอบถูกใจครับก็นะครับพี่นะโทรเบอร์ไลน์ดีนะครับพี่นะ062ครับ0890157นะครับ ID ไลน์ก็0620890157นะครับพี่นะหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมขอลิงก์วิดีโอนะครับพี่นะ นี่ครับสามารถสแกน QR code นะครับมา โทร มาทาง ช่องทางไลน์ได้นะครับนะขอทางช่องทางไลน์ได้นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับพี่ทางช่องเราร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับพี่นะ0620890157นะครับ วันนี้ก็มีเป็นพระเครื่องนะครับพี่นะก็หลากหลายรายการเช่นเดิมนะครับพี่นะหลากหลายรายการเช่นเดิมก็เลือกชมเลือกหากันให้ถูกใจนะครับพี่นะ รายการไหนไม่ถูกใจเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับพี่ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับพี่นะเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่สะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับนำมาพบกันในยามเช้าๆครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่นะครับนะหมายเลขหนึ่ง นะครับหมายเลขหนึ่งเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับนะเขาเรียกเหรียญล้างป่าช้านะครับนะเหรียญล้างป่าช้า หลวงพ่อไปวัดกำแพงนี่หน้าหนาหลังบางนะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญล้างป่าช้านะครับนะมียาขัดเดิมๆนะครับนี่ยาขัดเดิมๆแดงๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเป็นผิวหล่อโบราณประมาณนี้เลยนะครับ รายการที่1นะครับพี่รายการที่1นะ สวยมากพี่ยาขัดเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะเป็นหล่อโบราณนะครับ เส้น ตะเข็บประกบบล็อกนะครับนะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับนี่ประกบกัน นะหน้าหนาหลังบางนะครับหลวงพ่อไปหมายเลข1ต่อไปหมายเลข2หมายเลข2เป็นเหรียญหล่อโบราณเช่นเดียวกันนะครับพี่นะเหรียญหล่อโบราณเช่นเดียวกันนะครับนี่ยุคเนื้อหาใกล้เคียงกันเลยนะครับนะเป็นเหรียญพี่น้องนะครับเขาเรียกเหรียญพิมพ์พี่น้องพายคู่นะครับนี่ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นะครับเหรียญขนาดเล็กนะครับพี่นะขนาดเล็กๆนะครับนี่สักขนาดประมาณเหรียญบาทนะครับพี่ๆขนาดสักประมาณเหรียญบาทนะครับนี่ สวยกำลังหน้าคล้องดีเลยนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะก็24 กว่านะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวง พ่ออิ่มวัดหัวเขา พิมพ์พายคู่หรือพิมพ์สองพี่น้องนะครับพี่นะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย สวยเดิมๆนะครับนี่ให้เห็นกันคมๆชัดๆเลยนะครับพี่นะ เป็นห่วงในตัวนะครับพี่นะห่วงในตัวโบราณเลยครับนี่ หมายเลข2ครับ ต่อไปหมายเลข3หมายเลข3เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนะเป็นพระชัยวัฒน์ นะครับนี่วัดบวรนะครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะ เรามองเป็นเนื้อสำริดนะครับนะเป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับนะองค์เล็กนะครับนี่ พระชัยวัฒน์วัดบวรพิมพ์ห่มคลุมเห็นใบหน้าใบตานะครับเป็นเนื้อ สำริดนะครับพี่เนื้อสำริดเก่ามากนะครับนี่ เป็นพิมพ์ห่มคลุมนะเขาน่าจะมีหลายพิมพ์นะเนี่ยนะส่วนตัวน้องเจอนะครับนะเป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับนี่ นี่นะครับ พระชัยวัฒน์ วัดบวร สวยๆนะครับพี่สวยๆเนื้อ <coughs> สำริดนะครับหมายเลข3ต่อไปหมายเลข4หมายเลข4เป็นพระกิ่ง นะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานาวากทมนะครับนี่เก่ามากนะครับผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นะครับเป็นผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานาวา แบบนี้ถือว่าผิวหิ่งผิวเดิมเลยนะครับพี่ดูตามซอกนี่ครับนี่ นะครับนะผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับ สวยๆนี่ นี่ครับพี่มีเม็ดเดือดเม็ดเนี่ยนะครับต่างๆนะ พระกิ่งหลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานาวาสวยๆครับพี่นะครับนะสภาพผิวหิ้งเดิมๆนะครับ ก้นหล่อแบบช่อนะพี่นะก้นหล่อแบบช่อนะครับแล้วก็มีตกแต่งตะไบเนี่ยครับ นะครับนะสวยมากครับนี่ หมายเลข4หมายเลข4นะครับ ต่อไปหมายเลข5หมายเลข5เป็นเนื้อชินนะครับพี่นะเนื้อชินเนื้อระเบิดสวยๆเลยพี่นะครับเก่ามากนี่ นะครับเป็นพระกุองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์แบบว่านั่งซุ้มประตูนะพี่นะเนี่ยครับ ไม่มั่นใจทั้งกุไหนนะพี่นะไม่มั่นใจทั้งกุไหนนะครับนี่พี่ท่านใด ทราบข้อมูลลองดูนะ น้องยังไม่ได้ search นะครับพี่ยังไม่ได้ search ดู นะครับนี่ได้มาก็มาแบ่งปันเลยครับพี่วันนี้ครับ เนื้อระเบิดผิวดีๆนะครับนี่ พระกุเนื้อชินครับหมายเลข5นะครับนี่หลังก็เป็นร่องเป็นลายผ้านะครับนะ เนื้อชินเก่าๆครับหมายเลข5 ต่อไปครับพี่หมายเลข6หมายเลข6เป็นพระพุทธชินราชนะครับนะพระพุทธชินราชพิมพ์ครึ่งซีกนะครับนะพิมพ์ครึ่งซีกนะครับวันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับนะผิวสวยเก่ามากนะครับนะแบบนี้ก็ผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับนะผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับเป็นครึ่งซีกพิมพ์ต้อนะครับหลังยัน นี่ครับนี่วัดสุทัศน์นะครับ เนื้อสวยเก่ามากพี่นี่ วัดสุทัศน์นะครับสวยๆเลยพี่นะครับนะต้นตำรับสายพระหล่ออยู่แล้วนะพี่นะ เนี่ยวัดสุทัศน์ เนื้อหาแบบผิวเก่าๆเลยนะพี่นะผิวเนื้อหาเนี่ยนะครับผิวพรรณนี่เนื้อแบบ นะครับนะหิ้งสวยๆนะครับพี่นะสวยๆ ผิวหิ้งนี่ก็เหมือนผิวเดิมแล้วนะพี่นะผิวหิ้งเนี่ยนะครับนะเหมือนผิวแบบว่าที่เดิมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ สวยมากนะครับหมายเลข7หมายเลข6นะครับพี่หมายเลข6นะ ต่อไปหมายเลข7หมายเลข7เป็นเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนวรัตน์ นี่ครับ ในงานผูกพัทธสีมาวัดศรีสะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมปี 2500 นะครับนะ หลวงพ่อน้อยนวรัตน์ศรีสะทอง นครปฐมหมู่ผิวประหลอดลุ้งเลยนะครับพี่ผิวประหลอดลุ้งเลยนะครับ หลวงพ่อน้อยนวรัตน์ สวยเม็ดตาคมๆนะครับนะเส้นสาย นี่ครับ หมายเลข7นะครับหมายเลข7หลวงพ่อน้อยก็เป็นเกจิดังทางสายนครชัยศรีนะครับนะแถวนครปฐมนะครับนะที่มีชื่อเสียงนะครับนี่หลวงพ่อน้อยนะครับต่อมาครับพี่เป็นเหรียญสามัคคีมีสุขนะครับนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี นี่ครับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชกูผู้ชนะ เป็นเหรียญทรงม้านะครับเนื้อทองแดง เหรียญกลมหลวงพ่อฤาษีลิงดำโอ้โหเมตตานะครับดูนี่ นะครับเมตตาคมๆนะครับนะเส้นหน้าผากนี่ยังขึ้นแบบเป็นนั่นเลยนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญกูผู้ชนะพระเจ้าตากสินทรงม้านะครับนี่สวยๆหมายเลข8นะครับหมายเลข8ก็ช่วงยามเช้าๆนะครับพี่นะจิบกาแฟนั่งเพลินๆอะไรก็ชม ไปกันได้นะครับพี่นะชมค่อยๆชมไปนะครับพี่ต่อไปหมายเลข9นะครับนี่หมายเลข9เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอายุ77ปี นะครับ2484เหรียญนี้ก็สภาพผิวหิ้งดีนะพี่นะ เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงออกเขียวๆนะเป็น แบบสภาพวางจริงๆนะพี่นะวางจริงๆนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ผิวเหรียญตึงดีนะครับนะสภาพหิ้งเดิมนะครับหมายเลข9ก็ก่อนไปทำงานนะครับนะหรือว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามา เยี่ยมชมรับชมกันได้นะครับพี่นะ ค่อยๆดูกันไปนะครับพี่ต่อไปครับหมายเลข10ครับนี่ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับพี่เมื่อวานเนี่ยหลวง พ่อวัดเขาตะเขา นะครับเป็นเหรียญเสมาพุทธชินราชหลวงพ่อวัดเขาตะเขารูปทรงเหมือนพระพุทธชินราชเลยนะพี่นะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อวัดเขาตะเขา เนี่ยรูปทรงคล้ายๆนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับพี่นะกะไหลทอง นะครับนี่ เส้นสายอักขระยันต์นะพี่นะนี่โอ้โห เนื้อสวยเนื้อหาดีนะครับนี่ดูเส้นคอพี่นะครับนะเส้นคอเนี่ย มีจุดเล็กน้อยเนี่ยน้องว่าไม่สามารถถอดติดนะพี่นะไม่สามารถถอดติดได้นะ นี่ เนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆครับนี่สวยเดิมๆครับหมายเลข10ต่อไปหมายเลข11หมายเลข11เป็นพระพุทธวิถีนายกนะครับนะนี่ หลวงปู่เพิ่มนะครับนะ วัดบางแก้ววัดกลางบางแก้วนะครับพี่นี่ครับ เส้นคางขอบตัดนะครับนี่มีจานนะพี่นะมีจานนะครับนะเป็นเหรียญที่ระลึกฉลอง สมณศักดิ์ปี04นะครับโอ้โหเหรียญเก่ามากพี่ เหรียญปี04หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว จมูกร้อยเลยนะพี่นะจมูกร้อยเลยนะครับนี่ดูเนื้อทองแดงเก่า ปี 2504 นะครับเนี่ยปี 2504 นี่พี่มีจานนะพี่นะนี่มีจาน เส้นสายอักขระยันต์ก็ เกยก่ายทับกันเลยนะพี่นะเกยก่ายทับกันเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนะพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หมายเลข11นะครับ หมายเลข12เหรียญเสมาหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว องค์นี้สภาพเดิมนะพี่นะสภาพเดิมๆนะครับดูนี่ เส้นสายคมจัดนะครับพี่เส้นสายคมจัด หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ที่ระลึกฉลองครบ6รอบเหรียญ6รอบปี08สวยมากนะครับพี่เหรียญโอ้โห นี่ครับพี่ เหรียญถือว่าสวยมากนะครับพี่นะเหรียญ สุดยอดเลย ได้มาวันนี้ถือว่า นะครับนะหลวงพ่อเนี่ยจะอยู่นะพี่นะหลวงพ่อจะอยู่และมาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วปี08นะครับหมายเลข12ถูกใจองค์ไหนก็ลองเลือกชมดูนะครับพี่นะลองเลือกชมดูนะครับนี่หมายเลข13ครับ เหรียญพระครูวิสุทธิศิราจารย์นะครับนี่หลวงพ่อวง เหรียญหลวงพ่อวงวัดมะกอกหลังยัน3เหรียญรุ่นแรกนะพี่นะเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดง นี่ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่นะ พิจารณาดูให้ถูกใจนะครับพี่หากไม่ถูกใจก็เลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับพี่นะเรา เน้นย้ำกันตลอดนะครับพี่นะเน้นย้ำกันตลอดนะครับนะ นี่ครับ พัสดุนี่จัดส่งนี่นะครับนะนี่สามารถติดตามได้นะครับพี่นะเลขพัสดุนะครับเนี่ยอยากได้ทักหาน้องได้นะพี่นะทักหาน้องได้นะครับพี่นะส่วน ท่านที่ไม่มีไลน์นะครับพี่นะส่วนท่านที่มีไลน์ก็ขอทาง ช่องทางไลน์ได้นะครับพี่นะน้องส่งให้นะครับพี่ นี่ครับหมายเลข13 เดี๋ยวน้องส่งให้ทันใดนั้นเลยนะพี่นะบางทีแบบว่ามันเยอะแล้วเราก็ นะครับพี่นะมันส่งไม่ทันนะครับพี่บางทีก็ลืมนะครับเดี๋ยวส่งผิดไปก็แหมยุ่งเลย ต่อไปหมายเลข14ครับ หมายเลข14เป็นเหรียญโบราณนะพี่นะเป็นเหรียญโบราณห่วงเชื่อม นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่นะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่ครับเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะห่วงเชื่อมโบราณนะครับนี่ เหรียญห่วงเชื่อมสภาพเหรียญเก่ามากนะครับนี่ เหรียญหล่อ รวงข้าว หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย หมายเลข14นะครับหมายเลข14ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อเหรียญสวยๆนะพี่นะสภาพผิวดีๆทางนั้นนะพี่นะ ต่อไปหมายเลข15หมายเลข15เป็นเหรียญหล่อนะครับนะเหรียญหล่อ พิมพ์หลวงปู่สุขนะครับนี่วัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ตรงนี้แบบมีขอบข้างนะพี่นะขึ้นแบบเป็นขอบลักษณะเนี่ย นะครับนะเนื้อหาสวยนะครับพี่เนื้อหาสวยนะครับนี่ นะครับนะดูเนื้อนี่ นี่ด้านหลังนะครับเนี่ย นะครับมีขึ้นสาเลยพี่ขึ้นเป็นสาแดงๆเลยนะครับนี่ นะครับนะเป็นตามุ้งเลยนะพี่นะเป็นตามุ้งนะครับเนื้อหาสวยมากนะครับนี่ บางท่านเรียกเกล็ดกระดี่บางท่านเรียกตามุ้งนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะพร้อมขึ้นคอนะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลข15ต่อไปหมายเลข16หมายเลข16เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับนะเหรียญหลวงพ่อโตวัดยาง นี่ครับ หลวงพ่อโตวัดยางรุ่นแรก พระโขนงนะครับนี่พระโขนงนะครับนะหูเหรียญสวยเรียบร้อยนะครับ เหรียญหลวงพ่อโตวัดยาง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสุดยอดเกจิอีกหนึ่งท่านปลุกเสกนะครับนี่ เหรียญไม่บวมนะครับนะสวยงามมากๆ หลวงพ่อโตวัดยาง พระโขนงนะครับพี่พระโขนงสวยมากครับ หมายเลข16ต่อไปหมายเลข17หมายเลข17เป็นเหรียญ เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง นะครับนี่วัดอะไรเนี่ย วัดอุสภารามเหรอพี่นะครับนะวัดอุสภารามฉะเชิงเทรา พระครูพิบูลคณารักษ์ นี่ครับเป็นเหรียญข้างเรียบนะครับเป็นเหรียญข้างเรียบ เหรียญสวยมากนะครับพี่นะ นี่ครับห่วงเชื่อมเก่านะครับนะห่วงเชื่อมเก่า สองห่วงติดคล้องกันเลยนะครับนี่ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับนี่2481เหรียญสภาพสวยน่าเลย นะครับนี่เหรียญสภาพสวยกิ๊บครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว หมายเลข17นะครับหมายเลข17ไปกันต่อครับพี่ หมายเลข18หมายเลข18เป็นเหรียญ หลวงพ่อเขียน นะครับนี่หลวงพ่อเขียนธรรมกิโต นะครับเป็นเหรียญขวัญถุงปี05นะครับนะวัดสำนักขุนเนนนะครับ จังหวัดพิจิตรก็นู่นเลยพี่นะครับนะน่าจะติดแถบทางเพชรบูรณ์ นะครับนี่ เกจิ2จังหวัดนะครับหลวงพ่อเขียน วาจาสิทธิ์เหรียญกลมนะครับพี่นะเหรียญกลมขนาดสักประมาณเหรียญจิโก้นะพี่นะ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยครับพี่ หมายเลข18นะครับ ต่อไปหมายเลข19หมายเลข19เป็นเหรียญพระพุทโธจอมมุนี นะครับด้านล่างด้านข้างเขียนว่าอะไรนะ อาสิวิเศษสุ โล ปุสภาภักอะไรนะพี่นะเนี่ยนะครับนะ พระพุทโธจอมมุนี น่าเป็นภาษาบาลีนะพี่นะน่าเป็นภาษาบาลี นี่ครับพี่เหรียญคมมากนะครับนะตัวหนังสือเนี่ยคมทุกตัวเลยพี่ นะครับคมสวย ครั้งที่แล้วน้องได้มาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ ทองแดงองค์นี้ออกแบบสีครามคามเลยพี่นะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินไหมนะ ลองดูนะพี่นะลองดูนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับนี่ อธิษฐานจิตนะครับนะเขาบอกว่า นะครับใช้ แทนเนี่ยพระสมเด็จองค์ละ หลักล้านได้เลยนะพี่นะ นี่ครับเหรียญสวยมาก หมายเลข19นะครับพี่หมายเลข19ต่อไปหมายเลข20หมายเลข20เป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่ม นะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต นี่ครับ พ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต นี่ครับเหรียญสวยเดิมนะเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยมากพี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ภูเก็ตรุ่นแรกคมมากนะครับพี่ หมายเลข20ต่อไปหมายเลข21หมายเลข21เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ นี่ครับนี่หลังวงเดือนนะครับนะหลวงปู่ไข่หลังวงเดือน นะครับนะสภาพเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อม สวยๆครับพี่ หมายเลข21ต่อไปหมายเลข22หมายเลข22เป็นเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมาหลวงพ่อไซ วัดช่องลม อุตรดิตถ์นะครับนี่ เหรียญนี้ก็มีจานนะครับพี่นะเหรียญนี้ก็มีจานนะครับจานเก่าเลยนะพี่นะ จานเก่ามากนะครับนี่ดูรอยจานนะครับ นะครับแล้วเหมือนมีการจานแล้วก็มีการใช้นะครับพี่นะมีการใช้เนี่ยทำให้แบบว่า ร่องรอยจานเนี่ยนะครับนะ แต่ก็ยังเห็นนะพี่นะนะครับนะแต่ก็ยังเห็น หลวงพ่อไซจังหวัดอุตรดิตถ์ครับวัดช่องลมนะครับ หมายเลข22ต่อไปหมายเลข23หมายเลข23เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนะเหรียญหลวงพ่อกันตรงนี้เก่ามากผิวเดิมเลยนะพี่นะผิวเดิมนะครับนะ นี่ครับมีการลงทอง นะเดี๋ยวส่องให้ดูนะพี่นะคราบฝุ่นอะไรเนี่ยหนามากนะพี่นะหนามากๆนี่ครับ นี่นะครับนะหลวงพ่อกัน วัดพญาตเหรียญลงทองเก่าเลยบึกเลยพี่ตรงนี้ หมายเลข24นะครับพี่หมายเลข24นี่หมาย23 24ไอ้23นะพี่นะ23หลวงพ่อกันหมายเลขที่23นะครับนะหมายเลข24ครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการสุดท้าย นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับนะท่าวังผา นี่เหรียญสภาพดูนะครับพี่ สวยมากๆนะครับพี่สวยมากๆ เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตัน ท่าวังผาสวยคมสุดยอดครับ หมายเลข24นะครับ วันนี้ก็มี24รายการครับพี่สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ0620890157นะครับ ID Line ก็0620890157นะครับหรือเป็นสแกน QR Code นะครับนะขอรูปภาพขอลิงก์ขอไลน์เพิ่มเติมนะครับนี่สามารถสแกนได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ